มาต่อกันที่ part ที่2นะครับคราวนี้เราจะมาเรียนในส่วนของการวัดและเรขาคณิตกันบ้างนะครับ การวัดและเรขาคณิตเราจะเรียนทั้งหมด 3 เรื่องครับ เรื่องแรกจะเป็นการวัดแล้วก็พื้นที่ผิวและปริมาตร เรื่องที่ 2 จะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายครับ และสุดท้ายครับบทสุดท้ายเราจะเรียนการแปลงทางเรขาคณิตนะครับ มาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการวัดนะครับ เรื่องราวของพื้นที่ผิวและปริมาตรเนี่ยนะครับ มันจะมีสูตรในการหาปริมาตรต่างๆนะครับ พี่สรุปสูตรไว้ให้ในสไลด์นะครับ น้องๆกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากปริมาตรเนี่ยพี่ได้สรุปสูตรในส่วนของพื้นที่ผิวข้างรูปทรงต่างๆไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนน้องๆนะครับ ไปลองสรุปแล้วก็ทบทวนดูอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ครับมาลองดูตัวอย่างโจทย์กันเลยครับ โจทย์ของเราครับเขาบอกว่าถังทรงกระบอกครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 14 นิ้ว แปลว่ารัศมีของเขาคือ 7 นิ้วนะครับ น้องเขียนไปได้เลยครับ รัศมีคือ 7 นิ้ว สูง 20 นิ้วครับ มีน้ำอยู่ในถังสูง 3 นิ้วนะครับ เติมน้ำในถังนะครับ จนได้ต่ำกว่าระดับปากถัง 5 นิ้ว ให้หาว่าปริมาตรของน้ำที่เติมเป็นเท่าใดนะครับ โจทย์บทนี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่ผิวและปริมาตรเนี่ยคำแนะนำคือให้วาดรูปตามไปด้วยนะครับ เราจะได้เห็นภาพอ่ะเราลองวาดรูปตามไปครับ ถังน้ำครับตอนแรกมีระดับน้ำเดิมอยู่ 3 นิ้วใช่ไหมครับเขาเติมให้ระดับน้ำต่ำกว่าปากถัง 5 นิ้ว แปลว่าครับเราจะต้องเติมน้ำลงไปเนี่ยสูงทั้งหมด 12 นิ้วนะครับ น้องลองดูแบบนี้ก็ได้ครับ 3 บวกกับ 5 ตรงนี้เป็น 8 แต่ว่าถังทั้งหมดเนี่ยมัน 20 นิ้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเติมน้ำไปสูง 12 นิ้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยน้ำที่เติมลงไปเนี่ยจะเป็นรูปทรงกระบอกด้วยนะครับเขาให้หาว่าปริมาตรของน้ำเนี่ยที่เติมลงไปเท่ากับเท่าใด ก็คือหาปริมาตรของทรงกระบอกนั่นเองนะครับ น้องก็กลับมาที่สูตรปริมาตรทรงกระบอกครับคือ pi r กำลัง 2h ที่เหลือก็คือแทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ลงไปในสูตรครับ pi คือ 22 ส่วน 7 ครับ r คือรัศมีครับ รัศมีของถังคือ 7 นิ้วนะครับ ความสูงของน้ำที่เติมลงไปคือ 12 นิ้ว คำนวณออกมาครับได้ 1,848 ลูกบาศก์นิ้วครับ ซึ่ง 1,848 ลูกบาศก์นิ้วตรงกับตัวเลือกที่ 1 นั่นเองครับ คำตอบข้อนี้ตอบช้อยที่ 1 ครับ มาดูกันต่อที่ข้อที่ 2 ครับ ข้อที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวัดนะครับ ในส่วนของพื้นที่รูปทรงต่างๆนะครับ เขาบอกว่าเขากำหนดมาให้ครับว่ามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่ s ตารางหน่วยนะครับ รูปวงกลมพื้นที่คือ t ตารางหน่วย ถ้าความยาวเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวเส้นรอบวง ข้อใดถูกต้อง น้องลองวาดรูปไปก่อนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปของวงกลมนะครับ เดี๋ยวมาทำโจทย์ข้อนี้ด้วยกัน การทำโจทย์ในเรื่องราวเกี่ยวกับการวัดเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้ลองวาดรูปขึ้นมาก่อน ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าโจทย์เนี่ยติดแต่ตัวแปรนะครับ ไม่ได้มีตัวเลข เราต้องใช้ตัวแปรต่างๆ มาจัดรูปนิดนึงนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับ พี่กำหนดให้นะครับ แต่ละด้านยาว a หน่วยนะครับ วงกลมของเรารัศมี r หน่วยนะครับ ทีนี้ครับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับคือด้านคูณด้านจริงไหมแต่ละด้านยาว a พื้นที่ของเราก็คือ a ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ s ของเรานะครับก็จะเท่ากับ a ยกกำลังสองถ้า s ของเราครับเท่ากับ a ยกกำลังสองดังนั้นครับเราก็ใส่ square root เข้าไปทั้งสองข้างครับจะได้ว่า square root s ของเราครับเท่ากับ a นะครับตอนนี้พี่ได้แล้วนะครับว่าตัว a ของเราคือ root s ทีนี้ครับสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วมาดูวงกลมกันต่อครับ วงกลมครับพื้นที่คือ pi r ยกกำลังสองนะครับพื้นที่วงกลมโจทย์กำหนดมาให้ครับคือตัว t พี่ก็จะได้ว่า t เท่ากับ pi r ยกกำลังสองทำการจัดรูปครับย้าย pi ลงไปหารนะครับ t ส่วน pi เท่ากับ r ยกกำลังสองนะครับถอด square root ออกมาครับ r ของเราครับจะได้เป็น square root ครับ t ส่วนด้วย pi นั่นเองเขาบอกว่าครับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงน้องกลับมาดูที่รูปที่เราวาดนะครับ A ของเราเนี่ยคือความยาวแต่ละด้านจริงไหม นะครับสี่เหลี่ยมของเรามี4ด้านเพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมก็คือ 4a นั่นเองนะครับความยาวของเส้นรอบวงตามสูตรเลยครับ2 pi r แต่ว่าครับตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำมาเนี่ยตัว a กับตัว r เนี่ยเราถูกเปลี่ยนนะครับให้อยู่ในรูปตัวแปรอื่นดังนั้นน่ะ a ตรงนี้พี่ก็จะแทนค่า a ก็คือ square root s นะครับในขณะที่ตัว r ตรงนี้พี่ก็จะแทนค่าเป็น square root t ส่วน pi ลงไปครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพอพี่แทนค่าตัวแปรนะครับแทน a ด้วย square root s นะครับแทน r ด้วย square root t ส่วน pi สองฝั่งเนี่ยติด root อยู่วิธีการแก้สมการก็คือจับมันยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยครับ4พอยกกำลังสองกลายเป็น16 square root ครับยกกำลังสอง root หายเหลือแค่ตัว s นะครับ2ยกกำลังสอง2ยกกำลังสองได้4พายไปยกกำลังสองเป็นพายกำลังสองครับ square root ยกกำลังสองก็ root ก็หายไปนะครับที่เหลือนะครับคือเรื่องของการจัดรูปเราจะได้ว่า s ของเราครับเท่ากับ pi t ส่วน4นั่นเองนะครับ ครับดังนั้นข้อนี้คำตอบของเราก็คือตอบที่ choice 3นั่นเองครับ ถัดมาครับเราจะมาทบทวนส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายกันก่อนอื่นครับทำความรู้จักสามเหลี่ยมคล้ายก่อนว่าสามเหลี่ยมคล้ายคืออะไรนะครับสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยมันคือสามเหลี่ยม2รูปที่มีมุมเท่ากัน3คู่นะครับสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมคล้ายนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายตัวหนอนนะครับถ้าน้องๆเจอสามเหลี่ยมในห้องสอบแล้วเขาเขียนว่ามีสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าเขากำลังบอกว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม XYZ นะครับทีนี้ครับอยากให้น้องๆสังเกตตรงนี้ครับ ข้อสอบเนี่ยเวลาเขาออกเรื่องนี้เขาจะเล่นเรื่องอัตราส่วนของความยาวด้านแต่ละด้านนะครับด้านแต่ละด้านนะครับน้องสังเกต AB ครับ AB คือด้านตั้งๆของสามเหลี่ยมรูปซ้าย นะครับในขณะที่ XY เนี่ยคือด้านตั้งๆของสามเหลี่ยมรูปขวานะครับพี่เนี่ยมีเทคนิคการจำพี่จะจำว่ารูปใหญ่ ส่วนด้วยรูปเล็กแต่ต้องเป็นด้านแบบเดียวกันนะอย่างอันนี้ก็คือด้านตั้งใช่ไหมด้านตั้งรูปใหญ่หารด้วยด้านตั้งรูปเล็กจะเท่ากับ BC นะครับ BC คือด้านนอนๆของรูปใหญ่ นะครับส่วนด้วย yz นะครับ yz ก็คือด้านนอนๆของรูปเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจำนะครับให้จำเป็นรูปใหญ่หารรูปเล็กจะเท่ากับรูปใหญ่หารรูปเล็กนะครับนี่คือเทคนิคการจำนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากให้รู้ไว้ครับก็คือพื้นที่สามเหลี่ยม ABC เนี่ยถ้าส่วนด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม XYZ นะครับมันจะเท่ากับ AB ยกกำลัง2ส่วนด้วย XY ยกกำลัง2สังเกตนะ AB คือด้านตั้งใช่ไหม XY ก็คือด้านตั้งของรูปเล็กเหมือนกันครับพื้นที่รูปใหญ่หารด้วยพื้นที่รูปเล็กจะเท่ากับรูปใหญ่ยกกำลังสองหารด้วยรูปเล็กยกกำลังสองนะครับนี่คือเทคนิคการจำนะครับในเรื่องของอัตราส่วนของแต่ละด้านทีนี้ครับ มาลองดูตัวอย่างโจทย์ครับตัวอย่างโจทย์เขาบอกว่าครับกำหนดให้ด้าน xy ครับขนานกับด้าน mn น้องสังเกตนะครับด้าน xy นะครับคือด้านตั้งๆนะครับของรูปซ้ายมือ แล้วก็ด้าน mn คือด้านตั้งๆของรูปขวามือนะครับสัญลักษณ์เนี่ยที่เป็นหัวลูกศรนะครับหัวลูกศร2หัวกับหัวลูกศร2หัวแปลว่าด้านนั้นมันขนานกันนะครับ yz ขนานกับ mo นะครับสังเกตจากหัวลูกศรนะครับ1หัวขนานกับ1หัวนะครับมุม NMO ครับคือ90องศาเราใส่ไว้แล้วนะครับความยาวด้านแต่ละด้านที่โจทย์บอกเราใส่ไว้ครบแล้วนะครับให้หาว่ารูปสามเหลี่ยม XYZ เนี่ยมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรดูที่โจทย์ก่อนครับ เราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้เนี่ยสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมมันคือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงจริงไหมความสูงพี่รู้แล้วว่า4เซนตอนนี้เราก็ต้องหาความยาวฐานว่าความยาวฐานคือกี่เซนนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำด้วยกันครับทีนี้เนี่ยนะครับโจทย์เขาไม่ได้บอกว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เรื่องเส้นขนานเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับจากสมบัติของเส้นขนานนะครับ xy เนี่ยที่โจทย์บอกว่า xy ขนานกับ mn เราจะได้ว่ามุม x มีขนาดเท่ากับมุม n รู้ได้ไงครับว่ามุม x มีขนาดเท่ากับมุม n น้องดูรูปนะมันเป็นมุมแย้งกันนะครับเช่นเดียวกันครับ yz ขนานกับ mo นะครับจะได้ว่ามุม z เท่ากับมุม O ก็คือจากคุณสมบัติเรื่องมุมแย้งเช่นเดียวกันนะครับสามเหลี่ยม2รูปที่มีมุมเท่ากันเนี่ยมุมที่3มันจะเท่ากันโดยอัตโนมัติครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุม y จะเท่ากับมุม m ครับก็คือมีขนาด90องศานั่นเองทีนี้เนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้มีมุมเท่ากัน3มุมแปลว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายครับพอมันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายปุ๊บเราใช้อัตราส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยเข้ามาทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับเราก็จะได้ว่าความยาวด้าน xy นะครับส่วนด้วยความยาวด้าน mn นะครับเท่ากับความยาวด้าน yz ส่วนด้วย mo นะครับเท่ากับความยาวด้าน xz ส่วนด้วยความยาวด้าน no นะครับน้องจะใช้รูปใหญ่ส่วนรูปเล็กเท่ากับรูปใหญ่ส่วนรูปเล็กหรือจะเป็นรูปเล็กส่วนรูปใหญ่เท่ากับรูปเล็กส่วนรูปใหญ่ก็ได้นะครับได้ทั้งคู่เลย เมื่อสักครู่นะครับเราบอกว่าเราจะหาความยาวด้าน yz กันเพราะความยาวด้าน yz คือฐานของสามเหลี่ยมจริงไหมมาหาความยาว yz ครับ ใช้เรื่องของอัตราส่วนสามเหลี่ยมคล้ายครับจะได้ว่า xy ส่วน mn นะครับเท่ากับ yz ส่วนด้วย mo นะครับแทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ลงไปครับ xy คือ4 xy คือ4นะครับ mn คือ6 yz ไม่ทราบครับ mo คือ15แก้สมการออกมาธรรมดาครับ yz จะได้10นะครับดังนั้นก็คือจะได้แล้วนะครับว่าความยาวฐานของสามเหลี่ยม xyz เนี่ยความยาวของเขาคือ10กลับไปแทนค่าครับในสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมครับพื้นที่สามเหลี่ยมเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แทนค่าลงไปครับกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณกับ4คูณกับ10คิดเลขออกมาได้20ตารางเซนติเมตรครับดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบไปที่20ตารางเซนติเมตรครับ มาต่อกันที่บทที่3นะครับเรื่องราวของการแปลงทางเรขาคณิตแบบแรกเลยที่อยากให้น้องรู้จักนะครับคือการเลื่อนขนานการเลื่อนขนานทำได้2แบบครับก็คือเลื่อนในแนวนอนหรือเลื่อนตามแกน x นะครับกับอีกอันนึงคือเลื่อนในแนวตั้งหรือว่าเลื่อนตามแกน y นะครับทีนี้เนี่ยน้องจินตนาการถึงแกน x แกน y ที่น้องรู้จักนะครับแกน x เนี่ยถ้าไปทางขวามือค่ามันจะเพิ่มขึ้นจริงไหมนะครับดังนั้นถ้าเลื่อนไปทางขวาให้เอาไปบวกนะครับคือค่ามันเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าแกน x เนี่ยมาทางซ้ายมือค่ามันน้อยลงจริงไหมนะครับถ้าเลื่อนไปทางซ้ายมือก็ให้เอาไปลบนะครับเพราะค่ามันน้อยลงเช่นเดียวกันครับกับแกน y ครับเลื่อนขึ้นให้เอาไปบวกเลื่อนลงครับให้เอามาลบนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการเลื่อนขนานถัดมาครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสะท้อนการสะท้อนให้น้องจินตนาการง่ายๆนะครับเหมือนน้องยืนอยู่หน้ากระจกนะครับแล้วมองไปที่กระจกเนี่ยมันคือการสะท้อนอย่างหนึ่งแหละครับนะตัวน้องกับกระจกแล้วก็เงาอ่ะที่อยู่ในกระจกเนี่ยระยะทางระหว่างตัวน้องไปที่กระจกกับระยะทางระหว่างเงามาที่กระจกมันจะเท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยการสะท้อนเนี่ยมันก็คือ พิกัดเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกันครับแต่ระยะห่างจากเส้นสะท้อนจะเท่ากันเหมือนเรากับเงาของเราในกระจกอะครับอยู่ตรงข้ามกันแต่ระยะห่างกับกระจกจะเท่ากันนะครับทีนี้การสะท้อนเนี่ยนะครับวิธีดูง่ายๆครับ สะท้อนข้ามแกนในแนวนอน นะครับ x เท่าเดิมแต่ y เปลี่ยนนะครับสะท้อนข้ามแกนในแนวตั้ง y จะเท่าเดิมแต่ x เปลี่ยนนะครับทีนี้เนี่ยถ้าข้อสอบเขาใจดีเขาบอกว่าให้ x หรือ y เป็นเส้นสะท้อนนะครับ เราจะสามารถคูณพิกัดอีกค่าหนึ่งด้วย-1ได้เลยเช่นครับยกตัวอย่างเช่นข้อสอบให้สะท้อนข้ามแกน y น้องคูณตัว x เนี่ยนะครับหรือคูณพิกัดตัว x ด้วย-1ได้เลยในทางกลับกันครับถ้าข้อสอบให้สะท้อนข้ามแกน x น้องก็คูณตัว y ด้วย-1ได้เลยเช่นกันนะครับอีกอันนึงครับที่เรารู้จักเรียกการหมุนนะครับการหมุนเนี่ยจะประกอบไปด้วย2อย่างครับอย่างที่1คือทิศทางในการหมุน นะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือมุมที่เกิดขึ้นจากการหมุนนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นพี่ทำการหมุน 90 องศาทวนเข็มนาฬิกาครับจาก 3 2 ครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนมาทางซ้ายมือเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แล้วคูณด้วย -1 นะครับเช่นแต่เดิมครับอยู่ 3 2 ครับสลับ x y ก็กลายเป็น 2 3 แล้วก็ตัวหน้าคูณด้วย -1 ก็กลายเป็น -2 กับ 3 นั่นเองถ้าเป็นการหมุน 90 องศาตามเข็มนาฬิกาเนี่ยทำเหมือนเดิมคือสลับนะครับสลับพิกัดจุดเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แล้วคูณตัวหลังด้วย -1 นะครับเช่นแต่เดิม 3 2 นะครับหมุน 90 องศาตามเข็มนาฬิกามาสลับ x y ครับจาก 3 2 ก็เลยกลายเป็น 2 3 แล้วคูณตัวหลังด้วย -1 เลยกลายเป็น 2 กับ -3 นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมุน 180 องศาครับเราคูณค่าทั้ง 2 ด้วย -1 เลยอย่างโจทย์ของเราอะครับแต่ก่อนคือคู่อันดับ 2 กับ -3 จริงไหมแล้วก็คูณค่าทั้ง 2 ด้วย -1 ก็จะกลายเป็น -2 กับ 3 นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิตทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์ครับ ตัวอย่างโจทย์ของเราเนี่ยเขากำหนดให้นะครับสามเหลี่ยม PQR นะครับมี P อยู่ที่คู่อันดับ -4 9 Q อยู่ที่ 0 2นะครับแล้วก็ R อยู่ที่ 4 5นะครับเป็นจุดยอดมุมถ้าสะท้อนสามเหลี่ยม PQR ครับโดยมีแกน y เป็นเส้นสะท้อนอ่ะแปลว่าตอนนี้เราต้องใช้ความรู้เรื่องการสะท้อนนะ จากนั้นเลื่อนขนานครับภาพที่ได้จากการสะท้อนเนี่ยไปทางซ้าย 3 หน่วยจะได้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ P prime Q prime แล้วก็ R prime นะครับให้หาพิกัดจุดของ R prime เนี่ยนะครับว่าคือเท่าใดอ่ะทีนี้นะครับถ้าอยู่ในห้องสอบโจทย์เขาสนใจเฉพาะตัว R เนี่ยเราก็ทำเฉพาะตัว R ครับแต่ข้อนี้เพื่อเป็นการอธิบายพี่จะทำให้ทั้ง 3 ตัวเลยทั้ง P Q R นะครับแต่ตอนสอนจะขออธิบายเฉพาะตัว R นะครับตัวอื่นน้องก็ไปลองสังเกตแล้วลองทำตามดูนะครับ ทีนี้นะครับน้องๆครับจากโจทย์เนี่ยโจทย์บอกว่านะครับสามเหลี่ยม PQR เนี่ยอันดับแรกเนี่ยเขาจะสะท้อน ถ้าสะท้อนข้ามแกน y เนี่ยนะครับตัว y เนี่ยค่าจะเท่าเดิมแต่ว่าคูณ x ด้วย-1นะครับทีนี้ครับโจทย์สนใจที่ตัว r นะครับพี่อธิบายที่ตัว r นะ r แต่ก่อนคือคู่อันดับ 4 5นะครับเราก็คูณเนี่ยเลข4นะครับที่เป็นตัว x เนี่ยคู่อันดับ x เนี่ยนะครับคูณด้วย-1ส่วนตัว y เนี่ยก็คือเลข5ให้คงไว้เหมือนเดิมนะครับเราจะได้ r prime ตัวแรกนะครับเป็นคู่อันดับ-4กับ5นั่นเองนะครับแต่ยังไม่เสร็จครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยหลังจากสะท้อนแล้วโจทย์ให้เลื่อนขนานด้วยนะครับเลื่อนขนานเนี่ยเขาบอกว่าเลื่อนขนานไปทางซ้าย3หน่วยพิกัดตัว x จะเปลี่ยนจริงไหมครับพิกัดตัว x จะเปลี่ยนด้วยการเลื่อนไปทางซ้ายค่าจะน้อยลงค่าจะน้อยลงต้องนำไปลบครับพิกัด r prime ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่คู่อันดับ-4กับ5จริงไหมแต่เราบอกว่าถ้าเลื่อนไปทางซ้ายนะครับค่าจะน้อยลงไป3ก็คือลบไปอีก3ครับ-4ลบไปอีก3ก็จะกลายเป็น-7นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว y ก็คงเดิมไว้ก็คือเป็น5นะครับดังนั้นก็คือพิกัด r prime ครั้งที่2ตอบเป็นคู่อันดับ-7กับ5นั่นเองนะครับส่วน p แล้วก็ Q เนี่ยทำแบบเดิมนะครับพี่ทำให้ดูบนสไลด์นะครับน้องๆไปลองดูนะครับแล้วลองหัดทำตามดูนะครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือตอบไปที่คู่อันดับลบ7กับ5ครับตรงกับตัวเลือกที่4นะครับทั้งหมดก็จะเป็นเนื้อหาที่เราทบทวนก่อนสอบ O-NET นะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับกลับไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเยอะๆขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ